สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนแนะนำบ้านเดี่ยวมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ราคาแค่หลักแสนเท่านั้นค่ะ บ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่พร้อมที่ดิน 182 ตารางวาค่ะ พื้นที่กว้างราคาประหยัดบ้านสวยเหมือนได้บ้านใหม่ค่ะเพราะรีโนเวทแล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคา 950,000 บาท โฉนดครุฑแดงค่ะ บ้านปูนชั้นเดียวมี 3 ห้องนอน มี 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีโรงจอดรถ มีพื้นที่หลังบ้านกว้าง บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ทำเลอยู่ติดกับถนนสาธารณประโยชน์ในชุมชนค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวก เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะทุกท่าน เพราะอยู่ใกล้ตลาดด้วยนะคะ ห่างจากตลาดแค่ 3 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากทางขึ้นภูทับเบิก 4 กิโลเมตรนะคะ บ้านหลังนี้ สนใจสามารถจับจองกันได้ค่ะ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดชมตัวบ้านท่านติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน ขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ